お前か、海賊王無双の座が欲しいやつってのは。なら、ここに集う海のつわものどもをなぎ倒し、俺のところまでやってきな。
手加減も容赦もいらねえ。すべて破壊しろ。
โอ้โดนดูด
さて始めようぜ。
เจอฉันคือเซโต
俺は白ひげ海賊団
ฉันคือเซโต
一番隊隊長。
โอ้ตายตายกูตาย
白ひげの力、見くびるんじゃねえ。
มาอย่างเนี้ยโอ้ยบ้าสมัทเอือ โอ้โอ้โดนอะไรวะเนี่ย โดน หินใดนะไปกิน โอ้ยมันแรงขนาดนี้เลย
やってやろうじゃねえか。
โอ้โหหมัดเอาจริง ซีรีส์เอาจริง ไปทั้งยวง
何が海賊王無双だ。海軍の目が黒い
ซีรีส์เอาจริงหมัดเอาจริง เลยมาแล้ว เซโต เอาหินไดหน้าไปกิน เนี่ยโหดโหด แรงเกิน เอาละมาละ เซเฟอร์แขนดำ หมัดเอาจริง ซีรีส์เอาจริง ไปละ กูพูดกลับกันได้ปะ โอ้โหดจัดเลยแรง แรงระเบิดระเบ้อเลย
あっしの力不足で。
สมัท มันนึกว่ามันมาฮีโร่ได้สมัท
に挑もうというのはお前か。
เอาละครับจังหวะนี้ หินไดนา
それだけの力があるか試してやろう。
เมื่อมันโดนกับอากาศ มันจะเกิดปฏิกิริยาแรงระเบิด โหดๆอะ ผมชอบมากเลยเซโต ตัวละครที่แบบ เป็นตัวละครที่รักในความยุติธรรม ไม่เคยทิ้งพวกพ้อง
何？海軍が全滅だ。
เวลาสู้ก็อยู่แนวหน้าตลอด
俺がしっかりしていれば。
เป็นทหารชั้นเยี่ยม เอาไปกินสแมัช
目があったな。
นี่ต้องเจอซีรีส์เอาจริงครับผม มัดเอาจริง
派手にぶちかますぜ。
ไม่ตาย พี่แกไม่ตาย เอานี่ไปกิน
見せてや
กินได้นะ
私の底力を。
โอ้ <laughs> โคตรโหด
ロジャー海賊団のクルーを相手にここまで。ロジャーが喜びそうだ。
俺は海賊王になる男、
ลูกผู้ชายอ่ะ
天下無双の海賊だ。
ต้องทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
あたしと一緒に
เซตโตได้กล่าวไว้
楽しく生きよう。野郎ども、
ตามไหมหนู
押されたいようだ。いいだろ
นี่เราก็วิ่งกลับมา
行くぞ。止められるもんなら止めてみろ。
ระเบิดพลัง เซเฟอร์แขนดำ
生きるか死ぬかの勝負だ。
สิ่งสุดท้ายที่ฉันจะสอนพวกแก ว้าว โคตรโหด ไปหมดทั้งยวงอะ
悪魔のごとし。
สมัช
俺が目指すのは世界一の剣。
โอ้โหดจัดโหดจัด ยอมรับว่าโหดจริง
まで負けるわけにはいかねえんだよ。
เอาไป ยินได้นะถ้ามันทำไปปฏิกิริยากับอากาศมันจะระเบิด <laughs> ระเบิดไปละ เห็นไหมบอกแล้ว
戦えねえ。
ยินได้แน่
お前の破天荒っぷりはよくわかった。
โอ้โห โคตรโหดเอ้ยชอบบอกเลยว่าตัวนี้คือแบบที่สุดเป็นตัวที่ผมรอคอยคอยมานาน
ここまでやられて黙ってられるか。
โหดจัด สมัช เอาไปกิน
好き放題やってくれたな。今度こそ俺のげんこつを食らわせてやる。
ระเบิดพลัง
私とも遊んでもらおう。
まさかこれほどとは思っていなかった。私も全力で相手させてもらうぞ。
เอาไปกิน ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> โหดจริง
今日のところはお前の力
ลูกผู้ชายอะ
認めるしかない。
ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอะ
次はこうはいかんぞ。
เท่ออกไม่ใช่เหรอ
お前もまた
<laughs>
頂まで上り詰めたものか。
เหี้ยโอ้โห
この戦場の勝者となったことを誇るがいい。
お前との戦い
เซเฟอร์
楽しかったぜ。
แขนดำ
今度は俺が挑戦者だ。待ってろよ。
6 นาที 32โคตรโหดโอเคครับผม บ๊ายบาย